สวัสดีครับอยู่ด้วยกันเช่นเคยนะครับกับช่องของพีทพาชมนะครับวันนี้ นะเอารถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับที่จัดได้ว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะนะครับสูงและก็ในเรื่องของเทคโนโลยี นะครับค่อนข้างที่จะครบครัน นะฮะวันนี้เอา Ford นะครับ Everest นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะของเกรดรุ่นเลยนะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ bi Turbo นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับ ตัว Ford Everest นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสวยความงามความหรูหรานะครับออปชั่น นะจัดมาในคันนี้ถือว่าครบครันมากนะครับเหมาะมากนะครับที่จะใช้เป็นรถ ใน ชีวิตประจำวันหรือว่าในครอบครัวนะครับ เป็นรถเดินทางไกล นะหรือว่า ใช้ในเรื่องของการ ตรวจการต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ เพียบพร้อมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันความปลอดภัยต่างๆนะ ออปชันในเรื่องของโหมดการลุย นะ ในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับถือว่าจัดมาเต็มมากนะครับเปิดตัวหนึ่งล้านแปดนะครับคันนี้ป้ายแดงนะป้ายแดงเปิดตัวมาก็หนึ่งล้านแปดถือว่าแพงที่สุดเลยในช่วงของที่ เป็นปี model year สองพันสิบแปดที่เขาเปิดตัวมานะครับตัวนี้ก็ จัดว่าราคาแพงมากนะครับสำหรับ พี พี วี นะแต่วันนี้นะครับนะเปิดเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับ นะกำลังมองหาข้อมูลอยู่ตัวนี้น่าเล่นน่าสนใจนะครับถือว่าเป็นรถที่ สวยงามนะก็เพียบพร้อมครบครันมากนะครับซื้อไว้ใช้นะครับปลอดภัยแน่นอนสำหรับเทคโนโลยีต่างๆที่ให้มานะครับ เหมาะมากนะครับกับการที่จะเอาไว้ใช้กับครอบครัวนะครับรถรุ่นนี้นะยิ่งเป็นมือสองตอนนี้ราคาเนี่ยกับออปชันที่ได้ถือว่าคุ้มมากนะครับอ่ามาดูรายละเอียดกันนะครับคันนี้นะในส่วนของด้านหน้านะครับ ต้องขออภัยครับรถจอดอยู่ในที่คับแคบหน่อยนะฮะต้องขออภัยนะครับ อ่ะ ในส่วนของด้านหน้านะครับไฟหน้านี้เป็นแบบ High Beam นะครับนะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีคือเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปรับไฟสูงต่ำแบบอัตโนมัติด้วย นะฮะ ไฟตัดหมอกมีนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีเรดาร์มีนะครับ ก็คือตัวนี้มี Adaptive แบบ Cruise Control นะครับที่แบบความเร็วแปรผันตามความเร็วด้วยนะครับ นะก็สามารถที่จะตั้ง ตั้งค่าได้นะครับหากเรา ขับขี่นะครับ นะเดินทางใกล้ไกลต่างๆนี่ก็สะดวกสบายนะครับ นะด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ใส่มากับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร bi turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับเป็น ตัวเดียวเลยนะครับที่ใส่เครื่อง สองจุดศูนย์ bi turbo มานะครับเพราะว่า รุ่นอื่นๆเนี่ย ของ Ford เองเนี่ยจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับแต่ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับระบบช่วงล่างต่างๆนะครับถือว่าจัดมาเต็มมากนะครับนะเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงความเร็วต่ำนะครับตัวนี้ นะ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับนะมาพร้อมล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับก็เป็นสี two-tone สีสปอร์ตนะตัวนี้ได้แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะขอบ ยี่สิบ นะครับ นะสัญลักษณ์ bi turbo นะครับสีแดงนะครับตัวนี้นะสีแดง นะครับสีแดงสวยๆเลยนะครับสีนี้สีเดิมโรงงานนะครับยังไม่มีการเคลมสีนะรถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับยังไม่มีการเก็บงานยังไม่ได้ล้างนะครับ นะจะเห็นคราบฝุ่นคราบ รอยต่างๆอยู่นะครับแต่ว่าสภาพโดยรวมสวยนะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับคันนี้นะ กระจกนะครับเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ นะฟิล์มติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจเป็นแบบ smart key นะมีปุ่ม Entry ทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านคนขับหรือว่า ด้านผู้โดยสารคนนั่งนะครับ นะตัวนี้นะครับบันไดข้างนะครับ นะออกแบบแบบ เป็นสลับลายสีดำกับ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะครับก็ให้อารมณ์ความบึกบึนหน่อยนะครับทรงสไตล์ของรถบุคลิกของรถออกจากสไตล์เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ นะสไตล์ผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะไม่ใช่สไตล์วัยรุ่นจ๋ามากนะครับ นะตัวนี้ นะครับดิสเบรกนะทั้งสี่ล้อเลยนะครับนะอันนี้มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับจะเห็นว่าสภาพเนี่ย อันนี้แรกเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ก็สภาพโดยรวมนี่สวยงามนะครับสวยงามน่าใช้จริงๆนะครับกับราคาที่จับต้องได้นะครับแล้วก็คุ้มค่ามากกับออปชั่นที่ได้นะครับน็อตทุกตัวนี้ไม่เคยขยับแน่นอนตัวนี้นะครับ นะ สีบางเดิมโครงสร้างหลักสวยนะครับไม่มีประวัติในเรื่องของการชนหนักแน่นอนนะครับ นะสัญลักษณ์นะครับ ซี ดับเบิลยู ดี นะครับก็เป็นขับสี่เนี่ยจะเห็นว่าด้านล่างนี่ก็จะเป็น เซ็นเซอร์นะครับนะเซ็นเซอร์เพราะว่า ตัวเนี้ยระบบความปลอดภัยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น กับตัวรถเองหรือว่ากับคนขับเองนี่ค่อนข้างที่จัดมาเยอะมากนะครับ นะแล้วก็ออปชันอื่นๆเสริมต่างๆมีเยอะนะครับยิ่งตัวนี้ก็มีกล้องนะครับ นะมีกล้องด้านหลังด้วยนะครับและก็ที่สำคัญคันนี้มีระบบถอยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปเนี่ยจอดรถไม่เก่งนะครับจอดเข้าซองไม่เก่งอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ระบบ ถอยจอดได้นะครับถอยจอดอัตโนมัติได้นะครับนะ นี่เลยสวยๆนะครับ titanium นะฮะรุ่นเขานะครับ Everest สองจุดศูนย์ bi turbo หลังคานะครับมีซันรูฟให้นะครับนะ นี่หลังคาสวยๆเลยนะครับ หลังคาสวยๆเลยนะนะครับนะจะติดมี rack ให้นะครับสามารถที่ซื้ออุปกรณ์มาเสริมได้เลย นะเข้าป่าลุยได้นะครับเพราะเขาเป็นขับสี่นะสายลุยจริงๆเนี่ยเอาอาจจะไปเปลี่ยนล้อยางเป็น เป็นลายแบบ ลายมัดลายอะไรนะครับให้ลุยได้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเน้นเป็น on-road อยู่นะครับเพราะว่าดอกยางเนี่ย ยังเป็นยาง on-road อยู่ยังไม่ใช่ยางลุยมากนะครับนะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะแต่ถ้าใช้งานลุยๆจริงๆก็ต้องแนะนำให้ไปใส่เป็นยางแบบยางลุยนะครับอย่างนั้นจะมีประสิทธิภาพ ส่งประสิทธิภาพส่งเสริมประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้เป็น น้ำมันนะครับนะจะเป็นแบบกดนะกดที่นี่เลยนะครับกดเปิดเลย นะกดเด้ง pop-up เลยนะฮะ นะสามารถที่จะกดเปิดกดปิดได้นะครับ นะตรงนี้สวยๆนะครับสวยๆเลยสีบางเดิมทั้งคันแน่นอนตัวนี้นะครับ นะที่มาที่ไปชัดเจนนะครับไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชน นะ อ่ะมาดูภายในกันนะครับ นะภายใน นะครับภายในนี่เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับเปิดประตูค่อนข้างแคบหน่อยนะฮะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผม นะครับ เตะเปิดให้นะครับนี่ นะครับสามารถที่จะเตะเปิดเตะปิดได้นะครับแล้วก็เบาะแถวสามเนี่ยเป็นเบาะแบบพับไฟฟ้านะครับนี่ จะเห็นสัญลักษณ์นะครับนะ พับเบาะไฟฟ้าด้านหลัง นะครับ นะสามารถพับแบบไฟฟ้าได้นะครับ นะแล้วก็เป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยนะครับพับราบแบบนี้นะครับ นะจะแฟลตไปเลยนะครับเบาะแถวสองก็สามารถที่จะพับได้นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นมีนะครับตัวนี้อย่างเช่นนี่นะครับ ช่องเสียบ power outlet นะครับ นะเป็น ดี สิบสอง โวลต์นะครับ นะแล้วก็ ในเรื่องของที่วางแก้วน้ำต่างๆนะครับ นะสวิตช์เปิดไฟ นะส่องสว่างแล้วก็ไฟส่องตรง ห้องเก็บสัมภาระตัวนี้ก็มีนะฮะตัวนี้โครงสร้างคันนี้นะครับให้ดูหน่อยนะครับนี่ นะครับเป็นเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับเนี่ยชัดๆเลยนะครับเป็นรถที่ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับสวยงามเป็นรถมือสองที่มีประวัติชัดเจนเลยนะครับไม่มีในเรื่องของชนนะครับเนี่ย ฝาท้ายสวยๆแบบนี้นะครับเทคโนโลยีต่างๆใช้งานได้นะครับปกตินะตัวนี้ดูเม็ดอาร์คนะครับทั้งสองข้างสวยๆเลย นะลูกค้าจะได้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับยางอะไหล่นะครับตัวนี้นะครับยางอะไหล่เนี่ย ต้องรักษาดีๆนะครับเพราะว่าเป็นแม็ก นะเป็นแม็กแบบ full size นะครับนะขนาดเดียวกันเลยกับล้อที่ติดมานะครับ นะตัวนี้นะครับ นะ สามารถที่เตะปิดได้นะครับ นะ นะเดี๋ยวผมเตะปิดให้นะครับ นะฮะ เตะเปิดติปิดได้หรือว่าที่จะกดสวิตช์ตรงฝาท้ายได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ นะ ก็ทางเลือกหลายทางนะครับในการ ที่จะใช้งานนะครับออปชันต่างๆที่เขาให้มานะฮะ ตัวนี้นะครับเบาะด้านหลัง นะครับเบาะแถวสาม สามารถใช้งานได้จริงนะครับนะเพราะว่ามันมีข้อดีนะครับ อย่างตัวเนี้ย นะเบาะแถวสองเนี่ย มันเป็นแบบรางเลื่อนนะครับสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับระดับหนึ่ง นะ สามารถที่เลื่อนถอยหลังหรือว่าเดินหน้าได้เลยนะครับตัวนี้ นะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของ การนั่งเบาะแถวสามนะฮะ นะพื้นที่มันเลื่อนได้นะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า พอมันเป็นเบาะรางนะครับมันก็จะไม่ยกนะฮะแต่ถ้ามันแต่ถ้าใช้งานจริงมันตอบโจทย์นะครับในเรื่องของพื้นที่การนั่งเพราะมันเลื่อนได้นะครับแต่ถ้าเป็นเบาะยกเนี่ยมันก็จะฟิกนะครับ นะเพราะว่าเวลาเราขึ้นแถวสามเนี่ยเราก็แค่กด ปุ่มนี้นะครับมันก็จะ slope ลงมาแต่เราก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับ นะปีนขึ้นไปเบาะเพื่อนั่งเบาะแถวสามนะฮะ นะมันข้อดีมันก็คือมันเลื่อนได้นะครับมีช่องว่างนั่งได้จริงนะฮะเขาไม่ชัน นะพื้นที่ได้ มีพื้นที่ได้เยอะแต่ มันก็จะไม่ยกให้นะฮะ มันก็จะขึ้นลำบากหน่อยแต่ถ้าขึ้นไปแล้วมันก็นั่งได้สบายนะครับ นะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับ นะข้อดีข้อด้อยของมันนะด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับเมนวลของ แอร์ได้ด้วยนะครับนะแอร์ด้านหลังเห็นไหม นะครับ มีแรงพัดลมนะครับมีอุณหภูมินะแล้วก็มีทิศทางของลมนะฮะ ปรับได้นะฮะปรับเองได้เลยโดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับด้านหน้าเขานะฮะ แล้วก็มีช่อง เอ ซี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วก็ ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้นะฮะ เพื่อ เสียบชาร์จนะครับ นะด้านหลังก็มีช่องเก็บของให้นะครับ นะเบาะหนัง นะครับนุ่มเลยทีเดียวนะครับรองรับระบบ ไอโซฟิก ให้นะฮะ นี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยเป็นรถครอบครัวได้นะครับ หลังคานะครับมีไฟส่องสว่างส่วนบุคคลด้วยเห็นไหมนะฮะนี่ นี่นะครับแอร์ด้านบนนะครับตำแหน่งของแอร์เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ และก็มีซันรูฟให้นะฮะ นะครับมีซันรูฟนะครับมีซันรูฟหลังคาซันรูฟให้ นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปๆเลยนะครับหรูหราพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ชอบรุ่นนี้นะฮะ นะดูในส่วนของตำแหน่งผู้ผู้ขับก่อนนะฮะ นะครับ นะครับ นะเริ่มจากแผงประตูเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นออโต้เลยนะครับทั้งสี่บานเลยนะนะฮะล็อกกระจกแล้วก็เซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ มือเปิดสวยงามนะครับตัวนี้มือเปิดสวยงามเลยเป็นโครเมียมนะครับตกแต่งให้สวยงามเลยนะเดี๋ยวนี้ push start แหละเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นะ แอร์ก็เป็นออโต้นะครับ นะ แอร์ออโต้แยกโซนนะครับมีเนนะ นะครับจอเครื่องเสียงไอคอนตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ลูกเล่นหลากหลายพอสมควรนะ นะครับ มีเนในตัวด้วยนะครับ นะค่อนข้างที่จะ มีหลากหลายนะครับ แอปต่างๆ นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ Navigator นะ โทรศัพท์โทรออก จริงๆตัวนี้มีระบบ ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับ นะ จี พี เอส ในตัว ไม่ว่าคุณจะไปเกิดเหตุที่ไหนนะครับนะ ในเรื่องของระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยมันจะโทรเข้ากับโอเปอเรเตอร์นะครับโอเปอเรเตอร์ก็จะ ตรวจสอบ นะครับตรวจสอบว่าที่อยู่ของเราอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ส่งหน่วยความ หน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินมานะครับมาดูเรานะครับมาช่วยเหลือเรา นะมันเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยของ สากลเขานะครับนะรถต่างประเทศเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็ได้มานะครับ ในเรื่องของโหมดการขับ นะ ในส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติแบบสิบ speed นะครับ นะเกียร์อัตโนมัติสิบ speed มีโหมด S ได้ด้วยนะครับโหมด S นี่ก็เป็นขับสปอร์ตแล้วก็มี บวกลบให้นะครับบวกลบตรงหัวเกียร์ นะฮะฟังก์ชันตัวนี้นะครับ โหมดช่วยลงทางลาดชันนะครับ นะโหมดขับบนพื้น ถนนที่มันเป็นถนนทรายบ้างฝนบ้างนะหรือว่าหิมะนะครับอ่า หิมะอ่าตัวนี้ ทราย ตรงนี้ขรุขระ ตรงนี้เนี่ยถนนลื่นถนนเปียกถนนหิมะพวกนี้นะครับอันนี้โหมดปกติ อันนี้ช่วยลงทางลาดชันนะครับแล้วแต่จะใช้โหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นขับสี่ นะครับ ตรงนี้ ถอยจอดนะครับถอยจอดแล้วก็ตรงนี้ก็ traction ต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นสี่ สี่ขับ low สี่ slow นะฮะ นะ ยู เอส บี ตรงนี้ก็มีจุดหนึ่งนะครับด้านล่างนี้ก็มีจุดหนึ่ง ฮะ ตรงนี้ก็เป็น power rate นะครับ นะนี่ก็เรื่องของ Air นะ นะครับ นะตัวนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเป็นสองข้างนะครับ องศานะฮะจะปรับตรงไหนก็ได้นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นออโต้นะฮะ นะครับ นะแม็กข้างนี้ก็ได้นะครับ นี่จะแม็กข้างนี้ก็ได้นะฮะ มันเป็นสองโซนนะฮะลองใช้ดูผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ แต่ออปชันนี่เยอะแน่นอนนะสำหรับรถคันนี้ นะออปชันรถเยอะมากนะฮะแล้วก็หน้าจอหน้าปัดนี่ค่อนข้างที่จะสวย นะพวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ นะได้สองทิศทางนะตัวนี้ก็ ที่ปัดน้ำฝนนี่เป็นออโต้นะครับ นะเป็นออโต้ตั้งออโต้ได้ แล้วก็ ในเรื่องของตั้งความเร็วนะครับนะความเร็ว แบบ cruise control นะครับเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับแปรผันตามความเร็วของรถคันหน้าด้วยนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตือนออกนอกเลนนะครับหรือว่า lane keep นะสามารถที่จะเตือนเรานะเวลาออกนอกเลน นะ สามารถดึงหลังกลับมาให้เราได้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนะฮะ ความปลอดภัยของรถที่ จัดเข้ามาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะ ก็ลองมานะครับลองมาเปรียบเทียบดูนะครับเราเอารถไว้ใช้งานนะครับเรารถใช้งานไม่เอารถไว้แบบว่าซื้อไว้ขายนะดังนั้นเราเราเน้นในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของการใช้งานนะครับระบบความปลอดภัยระบบ safety ต่างๆที่จะมีให้กับตัวคนขับนะตัวคนที่เรารักนะครับ ซื้อไว้อย่างนี้ซื้อไว้ใช้ดีกว่านะครับรถที่มัน ระบบอุปกรณ์ความปลอดภัยสูงๆเนี่ยนะครับ นะ ระบบ เทคโนโลยีความปลอดภัยสูงๆเนี่ยนะครับซื้อไว้ให้คนที่เรารักใช้มันจะตอบโจทย์มากนะครับ นะ ก็อยู่ที่ งบประมาณด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ถูกลงมาเกือบ เจ็ดแสน แล้วนะครับ นะเกือบ เจ็ดแสน นี่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับใครที่หารถรุ่นนี้อยู่ นะฮะเทคโนโลยีความปลอดภัยสูงๆแบบนี้สมรรถนะดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยกับคันนี้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้แล้วกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับวันนี้ ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ